สวัสดีครับ นี่คือร้านเจริญนะครับ เป็นร้านอาหารที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ อันนี้เป็นกุ้งนะครับ กุ้งก้ามกรามนะครับ มีไว้บริการพี่น้องสวยมากครับ ที่บริเวณจุดชมวิวนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง มุกดาหารสะหวันนะเขตนะครับ ร้านอาหารเจริญนะครับ จะตั้งอยู่บริเวณ จุดชมวิวนะครับ พี่น้องสามารถที่จะมานั่งทานได้นะครับ ตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมง แลงนะครับ หรือ สิบห้านาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ สี่ถึงหกทุ่มนะครับ มีกุ้งก้ามกรามแล้วก็มี ปลานะครับ ปลานิล ปลา ทับทิม มีเพลง ให้ฟังด้วยนะครับ เป็น ร้องสดๆนะครับ จากนักร้อง น่ามาเที่ยวครับ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องดูชัดๆนะครับ กุ้งก้ามกรามนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ที่ริมโขงนะครับ มองเห็น เมืองไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตนะครับ ประเทศลาว นั่งทานเย็นๆ บรรยากาศดีเพลงไพเราะนะครับ นี่ครับที่มองเห็นสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สองนะครับ มุกดาหารสะหวันนะเขต นี่ครับ เป็นโต๊ะที่นั่งทานริมแม่น้ำโขงนะครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับ นี่เป็นเวทีที่ร้องเพลงนะครับ เจริญ เป็นชื่อร้านอาหารนะครับ นั่ง ทานเย็นๆนะครับ กับแก้มไปด้วย เยี่ยมมากครับ